สบายดีพี่น้อง อู้ย ตำแล้วตำอีก อันนี้แกงเห็ดปวกยายแปพี่น้อง แต่เช้าพุ้น ฝนก็สิมาแหละ สบายดีพี่น้อง
เอาบ่เสี่ยวละว่าน้ำมันคันน่ะมันก็ใส่เด้
มาถามนี่สิ กินข้าวอะ
ข้าวกันมา
แกงเห็ดปวกแซ่บๆ เหมือนขากินยายแปเลยพี่น้อง ก่อนสิไปกันจังเราไปทางไหน
ผักปลูกเองวะ
ใช้มือได้พี่น้องเอ้ย บ้านเฮา
กินอันนี้แซ่บ
สปป.ลาว โอ้ย บ่แม่นผัวได้นี่ เสี่ยวเลย
ทำได้ไหม
โหล ฮัลโหล ได้ยัง ได้ยัง ได้แล้ว ได้ ได้ ได้
เบิ่ง
เดี๋ยวถึงไปแล้ว
แล้วเลยได้ทางเทิงลงมาถึงแล้วก็เขาแล้วก็ยังหน่อย ยังบ่หลายกับว่าเขาไทย
โอ้ย มื้อนั้นก็นำผู้เดียวดอก
ยังบ่อยากซอย
หลายคนอยู่
มาลุยกันแล้ว อยากแล้วไปบ่แล้วบ่เฒ่าเอ้ย
ฝนตกแล้วเด้ ฝนตก คือมาฝนตกซ้ำบาด วันนี้ถ้ามื้อตกลงมามื้ออื่นก็หว่านปุ๋ยใส่
เตรียมหย่องกับบ้องเฮาบ่ ฝากคนมาทำไม ฝากคนแล้วก็เตรียมดำเลย
ให้ตูนเลยไปเลย ผมบ่ได้ทา
ฝนตกกับพี่น้อง
เฮ้ย เรียกว่าไผ
มาไว้นะยายแปรได้บ่เฮ็ดนะ มา
ได้ติ
จักแหละ
เอิ้นแม่บ่เสีย
เราคือมาหลายคนแท้ เราไปจักคน
สองคน
มาสามบ่
สองคนมา 10
เบิ่งดูพี่น้อง ย่างเพิ่มเพิ่มมาแล้ว
ยายแปบ่ ถ้าเบิ่งพี่น้องสิได้บ่
ย่างแบบ โอ้ ได้ยายแป ได้บ่ มา แน่
ใช่
เอา เอา
โอ้ย
มาเบิ่งกันพี่น้อง
กินข้าวเด้อ
มาเลย
มาเบิ่งดูหาเห็ดนะพี่น้อง ป๊าดโต คือดอกงามๆ อันนี้
อุ้ย แล้วก็ได้เครื่องกระต่าย
ป๊าด พี่น้องแต่ละคน ป๊าด เห็ดนี่งามเลยเนาะนี่นะ
กินข้าว
เห็ดเผาะพร้อมบ่นี่ โอ้ ได้แล้วผู้ละโลปลาย โลหนึ่งโลปลาย แล้วใช้ยายแปรมีเบิ่งดูได้อยู่บ่ โอ้ ตายแล้ว เสื้อยายแปรก็สุดยอด <laughs> โอ้ย ยายแปรคัก
เสื้อเพิ่นนะเฮ้ย
โธ่ ล้าง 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 สิกินนี่ ปิ้งกินนี่
เก็บล้างเก่ายังวะ
ปิ้งกินนี่
อีตาย มาเลย ไว้ทางอีตาย
มาทางนี้ก็พอทางนี้
ลูกอันคอยพ่อสี
แต่ละคนหนึ่งเนอะ
เฮ็ดหยังเมื่อวานนี่เจ้าไป
เกือบเต็มกระต่าแต่ละคนพี่น้องเอ้ย
ยายแปร ยายแปรเอ้ย เสื้อเจ้าน่ะนะ
เน็บติ่งมาน่ะนะ
นั่น
โอ้ เป็นรักเอาอยู่ใช่นี่
น้ำมันกันแล้ว
นี่เด้อแต่ละคนพี่น้อง โธ่ นอนเฝ้าเห็ดซื่อๆ อ่ะ ถ้าว่าไปเยื้องเบิดคืนเนาะ
บ่เห็นบ่ได้
โอ้ย ตายแล้วพี่น้อง มึงดู
บ่ได้เห็นนี่
มึงดู
เบิ่งหัวกระต่าย
มันกำลังพุ่น
แต่ละคนเบิ่งแล้ว เอามา มาพี่น้อง แต่ละคนผู้เบิ่งเด้อฮะ พี่น้องเอ้ย ตาเห็ด
เอาเดี๋ยวไปละถ่ายหมู่ฮะน่ะ
เอารวมแล้วก็เอาตานี่เด้อ โอ้ บ่แม่นจ้ะเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย
กินตั้งข้าวปุ้นกินข้าว
มา มา พามากิน ยับเข้ามา ยับเข้ามา จะไปขายบ่ หรือจะไปเฮ็ดอะไรบาดนี่ เอาไปกินบ่ เออ
นี่แหละ
เช้านี่ก็ได้
เฮ็ดหมู่หนึ่งก็
มาเถอะ
อ๋อ
ข่อยภาษีนะมีแต่ว่ามันบ่มี
แต่บ่มีเรื่อยเนาะ โพดเนาะพี่น้อง อ่ะ
ป้าโถ ยายแปมาพร้อมพายุ
โอ้ย ตกกะเจ้าไว้โทรบ่จัก
ผมบ่แหละ อยู่ไสบ่แหละ เอาถุงไว้
หัวอยู่
อู้ย ตาสะออนเห็ดแล้วเด้
มีแต่ดอกใหญ่ เอาหมู่เดียวเลย เห็ดสองกะต่านี่ สองกะต่า
บ่ โพดโพ
มาแล้วก็บ่ได้ทันได้หาได้เห็นโลด เอามา เอาเจ้าพันธุ์ ขี้ดินนะมันจนเทิง เทิง
เอ้า มาเว้าเลยเด้ ว่าข้อยเห็นอยู่เห็ด
ฝนตกพี่น้อง
พี่กายนี่ว่าแถวนี้มันออกอยู่แล้ว แม่ความข่อยดี
สีม่วงฝนตกหลัง
เจ้านี่ว่าเขาเพิ่นแล้วว่าเอาอยู่นี่ก็มีหั่นเด้ เขาว่า เพิ่นไปหา
ไปกินน้ำแม่ จีจี ข้อยอยากแกงสดน้ำแล้วกันจุ่มๆ นั่นนี่ เราเลยโลดมุ่น โอ้ย ผัดอยู่เฮือนก็มี คือบ่กิน โอ้ย
นี่ว่าเราสิเอาตีนเห็ดก็บ่ได้ มันจะทันตีนเบิด
อีสิ
เอา เอา
งามเลยเนาะ
หนึ่งของร้อยกว่า
เห็ดแม่บักดำเอาไปให้ แม่บักดำไปแหว่ให้มื้อเช้านี่
คือว่าเราติ่มก็ให้เขาบ่
หึ แล้วเราก็แกงกินติ เออ ได้โลด จะ
เอาแน่หามีดอยู่นะเดี๋ยวนี้อยากเล่า
จุกแกงจุก
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย กินโลดเด้อ น้ำส้มน้ำหวานค่ะมันยัง
มึงปลูกก็ได้สวนมัน อยากขายติดต้อย ขายแบบใด
เราบ่ทันกินนะ เราเอามากินโลด หรือกันเราสิขายก็เอา
โอ้ย มันแห้งยังบ่ชิ
โห เจ้าคือหมานแท้ยาย เจ้าไปตีฮุบเอาอยู่ในไสยาย
เจ้าก็เลือกเอานี่
งามอีหลี อันนั้นก็ขุดไวเติบเนาะ จั่งใด๋จนสิเต็มต่านั่นน่
ะ มาแล้วมาพ้อสองอ้ายน้องอยู่หั่น มาบ่ทันได้หาเด้ เห็นบ่นะเขาเข้ามาบ่ได้ เพิ่นไปทางพุ้น เอื้อยใหญ่เพิ่น สองอ้ายน้องทางพี้ มานี่มาพ้อป้าบ่ตี หาผู้นี้ว่า
แถวนี้สะเลาะบ่ละบ่ บ่มีบ่ดอนอันนี้
แถวเรานี่ นอนเฝ้า มันหลอก นอนเฝ้า
ถามตั้งอย่าง โอ้ย เห็ดบ่ได้ออก
ไปหาเห็ดเผาะอีเนื้อหาจะก็บ่
มี อยู่ในไส เห็ดเผาะหนังบ่ ออกหลายอยู่ยาย
บริวารอีกอยู่ในถุงกระตาเนาะ
ป๊าดโธ่
บ่ได้กิน คันมัน คันดูแยงแถวนี้เนาะ โอ้ย กูย่านหักเด้อ เถียงนี่ก็ได้ เฮ้ย ยังอ้วนอยู่
น่ะ
คันหักมันก็ช่วยเท่านั้นแหละ
มานึ่งไว้ให้ มานึ่งไว้ผักไว้ให้
เดี๋ยวข้อยสิซื้อนำลาวอยู่ตัวนะ
เอามานึ่งไว้เป็นจุ่มๆ นี่ไว้ให้ลาว
เออ
ใส่ตู้เย็นไว้ให้ลาวกิน ลาวมา
ข้อยสิอุเอามันจั่งอันนั้น อุเอาน้ำนัวมันจั่งบ่ออก แซ่บ
หาได้ หาได้ ใหม่เนี่ยได้ หาได้ เอาเงินมาให้
บ่าวแหล่กับผัวสาวน้ำมนต์พี่น้อง ไปใส่สะผี ไปใส่สะสี บ่ บ่สี ผัวไปใส่แหละ
ไปไถนาถ่าแล้ว
ผูกไว้อยู่
แล้วไป เออ เอาเลย แล้วไปสิเหยียบซะ เอางัวกินกล้า จอนสิใส่ว่าซั่นนะ ซื้อเห็ดนำกะเจ้าพี่น้อง
บ่ มันถุงแล้วมันติดอันนี้ไป เลือกหักเอาตีนมันออกก่อน
งามอีหลีอุจั่วอยู่
ดอกใหญ่
สาหมูสาดี สาโตไปก่นจนอยากตาย <laughs> ไปก่นลำเก่าครับมื้อเช้านี้ ให้พ้ออีจ่อย อีจ่อยก็ยุบให้อีกสี่ห้าดอก ให้แม่นซาดว่ะ
มื้อเช้านี่ก็มีแต่ถือกุ๊บแก้วเด้ ใหญ่กว่านี้
มื้อเช้านี่งามกว่านี้ เคยชุมเฮาได้
อันนี้มันงามกว่า อันนี้มัน อัน
ตำบักถั่วเอาแหละ เอาอยู่ เอาให้
ใส่
ตำบักหุ่ง
อยากตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งมันกินโลด มันอยากกินตำบักหุ่ง มันบ่อยากกินดอกแนวดีๆ นะ
ของมักซะแล้วตำบักหุ่ง
ของโปรดแล้วนี่ แม่เนี่ยก็บ่ได้หา
บ่มีเวียกมีตู้บ่เฮ้ย
บ่ทันหาบ่ได้ยายแปนี่นะ ถ้าสิเข้ากับอีซีก่อน
มันบ่หา มันแพงไปหาผู้เดียวมัน ชวนเขาหาเลย เมือหาแล้วมันว่า
เราว่าหาแล้ว ขนาดนั้นมันยังบ่เห็น ตะกี้นั่นนี่เนาะ กกกระบุ
แต่เก่าอีกทีในห้องตัวนี้น้อยไปก็บ่เอา ห้องกกพิมานแต่เก่าก็บ่ค่อย
มันสิเลือกหาแต่อันใหญ่ๆ พี่น้อง
ตัวใดบ่มีดอกก็บ่เอาเลยเนาะ เห็นว่าก็ได้ มันหักเลย ทั้งดื่มกับขี้ดินได้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย มาเฮ็ดเนาะ
เฮ้ย
ตัวเขาปะอยู่เนาะ
มันโพดขึ้นแล้ว มันโพดแล้ว มันบ่ได้ขุดเอาอันนั้นมัน
จุ่มหาเราจนได้คั่วเอาสับเขียดทรายมื้อเช้านี่ <laughs> อันน่ะสิปิ้งบ่เว้ย
ดอกใหญ่
เมื่อแล้วก็โฮมกัน ย่างมาเต่า
เดี๋ยวเราจะไปติดชื่อ
เออ
คนบุญไปใส่หน้ากูอีกเด้อ เพื่อนมึงไงนะ นี่ลองนี่กูนี่
ถึงฤดูเห็ดปวกพี่น้อง ฤดูกาลเห็ดปวก
บ่ได้ไปใช้ดอกจีกิน
เห็ดปวกปี
ได้มันใหญ่มันก็จะแตกก่อนเช้ามันจะเมื่อ
ให้มันจะแตกซะ
เนี่ยก็โทษแหละ
ดอกแล้วตัวมันสีแสงๆ เลย
ผลดีแท้เนาะปีนี้ จ้าดีแต่หัวปีบ่จัก จ้าคือปีก่อนๆ นะเนาะ ดีแต่หัวปีบ่สิดำแต่แท้ลูกกาจนบัง ของเฮาอย่างจนสิ 20 ตา เออ รวดเดียวยังสิตกเพิ่มอีกหาสองตาอีก
17 18 เฮ้ย มึงตกเพิ่มอีกสองก็พอดี 20
มันลงมาใส่ไฮ่เลยบ่ มันจะขึ้นไฮ่เทิงแน่เนี่ย มึงปะไทยไปยังนอนอ่ะ
ไทยเป็นยังไง
เอาไฮ่นี่บ่ลงมาบ่
จักแหละ
อย่าว่าพอเราตั้มนะ
มันใกล้เที่ยงอยู่เนาะ เอาพี่น้องไว้เสียลาคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วบ่ล่ะ มื้อนี้เขาก็แล้วเลยเฮ้ย แล้วมื้อนี้นะ
แล้วอันนี้มื้อมันเขาก็บ่ายโมง
แล้ว
โมงไป 12
ไปหาอยู่ไส เขาเที่ยวไถนาถาอยู่ โอ้ย
มาแล้วก็ไป ไล่ดอกละโลนึงเนาะ
เอาเด้อ ตามแต่ความมั่นใจไผมัน คันบ่มั่นใจก็เอาไปติดซิงได้ <laughs> ตามแต่ผู้สิขายเด้อเด้อ บ่มั่นมุกมั่นใจก็เอาไปติดซิงโลด
แต่ว่าโลด
แล้วแต่เจ้าของสิว่า
เมียก็บอกเอาถ่านใส่ให้แน่
โอ้ย มื้อเช้าจะออกจังซี่เลยเนาะเฮ้ย เฮาไปขวาเอาน่ะเนาะ เดี๋ยวเอาไปสั่นได้เนาะ
ต้นผลมาจังไง